สวรรค์ โอเคครับวันนี้เดี๋ยวไปกินไก่กันนะครับร้านเด็ดร้านอร่อยนะครับเขาขายอยู่ที่ตลาดชาวสยามที่ บางกรวยปะผมไม่แน่ใจเนาะเดี๋ยวไปคุยรายละเอียดเขากันนี่ผมถึงตลาดแล้วเดี๋ยวนี่ครับตลาดชาวสยามร้านไก่อยู่ข้างหน้านี้เลยเดี๋ยวพาเดินกันไปนะครับ นี่ถึงแล้วครับร้านไก่ขั้นเทพ นี่ชื่อร้าน นี่ไก่หมุนหมักน้ำผึ้ง by ป้านวยเจ้าเก่าเก่ามากประมาณ 4,000 กว่าปีละเจ้านี้ <laughs> ใช่ไหมอาจารย์นี
ไม่ถึง
่ อ๋อ20 ปีนี่จานุกครับเพื่อนผมเอง
20ปี
ขายตัวเท่าไหร่เนี่ยอาจารย์
ตัว180 บาทครับ
อ๋อ
180ครึ่งตัวเราก็ขายครึ่งตัวเราขาย90 บาท
ครึ่งตัวขาย90 บาท
ใช่
นะครับดูช่ำๆเลย ผมสั่งกินตลอดเลยนะครับไก่ย่าง5 ดาวอ่ะ
ไม่ใช่ร้านนี้นะ เฮ้ยปิดคลิปด้วยปิดคลิปด้วย
หยอกหยอก หยอกหยอกครับขายประมาณกี่ตัวเนี่ยอาจารย์
วันหนึ่ง วันหนึ่งก็ตกวันธรรมดาก็ 30-40 ประมาณนี้
ถึงประมาณ อ๋อแบบว่ารวมเสาร์อาทิตย์ด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
จ้ะไอ้เสาร์อาทิตย์ขายเยอะนะ
เหรอขายได้เยอะเหรอ
อาทิตย์ละประมาณ50 ตัวขึ้นนะครับ
อ๋อ อันนี้กำลังทำอะไรเนี่ยอาจารย์
ใส่ถ่านครับให้เพื่อให้มันคงอุณหภูมิของไก่ไว้ ใส่เพื่อให้มันยังร้อนอยู่
อ๋อ อืม ถ้ามัน ร้อนเกินมันก็จะไหม้อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่หมายถึงว่าอุ่นอุ่นไว้เรื่อยๆครับ เผื่อลูกค้าอยากกินอะไรแบบร้อนๆไง
อ๋อก็อุ่นเอาไว้
ใช่ไหม แต่ว่าอุ่นมากไปก็ไม่ดีครับเพราะว่าถ้าโดนไฟนานๆมันก็จะไก่ก็จะเปื่อยได้
อื
ก็เลยแค่อังๆไว้ให้อุ่นๆก็พอ
ม นี่ครับอันนี้ราคาไก่ที่จานุกเขาบอกเมื่อกี้นี้ นี่ ส่วนคนนี้เป็นพี่สาวของจานุกเขานะครับอันนี้เป็นธุรกิจของครอบครัวนะของจานุกเขาส่วนอันนี้เป็น น้ำจิ้มนะครับที่กินกับ ไก่อันนี้ผมหยิบให้ดูนี่มันต้องกินคู่กันถูกต้องว่าอาจารย์
ถูกต้องถ้าซื้อไก่ร้านนี้ไม่กินน้ำจิ้มอันนี้ก็ไม่ได้
ถ้าซื้อ อ๋อพลาดเลยแสดงว่าเป็นสูตรเด็ด
เป็นสูตรเด็ดใช่ครับเป็นสูตรลับ
อ๋อ โอ้นี่
ไม่คนทำ
ซึ่งคนทำนี่คนนี้นะฮะพี่หน่อยเป็นคนทำน้ำจิ้มสูตรนี้ขึ้นมาน้ำจิ้มอะไรนะครับพี่หน่อย
น้ำจิ้มมะขาม
อ๋อเป็นน้ำจิ้มมะขามนะครับซึ่งจะเอามะพร้าวมาทำก็
ไม่ได้
อ๋อมัน โอเคตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วเนาะเดี๋ยวผมก็จะซื้อไก่จานนุกนี่แหละกินเดี๋ยว นี่คนนี้อยากกินแบบปลายปีกใช่ไหม
ใช่อร่อยมาก
อร่อยมาก ซึ่งไก่อะปลายปีกมีอยู่กี่ชิ้นอะ
สองตัวหนึ่งมีสอง
สองชิ้น อืม
ทางร้านไม่มีขายแต่ก็ราคาเท่าเดิม <laughs> คุณเอาปลายปีกไปก็ไก่ให้เราไว้เหมือนเดิม
อ๋อ ก็คือ180ก็เอาแค่ปลายปีกไป
ใช่
เฮ้ยจานเมื่อกี้นี้ผมเห็นลูกค้ามาซื้อ
อ่า
เดี๋ยวผมจะซื้อแล้วก็เมื่อกี้เห็นพี่หน่อยเขาสับ
อ่า
เดี๋ยวผมซื้อของผมผมอยากจะ
เขาอยากจะลองสับเอง
ใช่ผมจะลองสับเองโอเคนะ
อ๋อ อยากจะเป็นพ่อค้าสักวันหนึ่งอ๋อ
ใช่ใช่ใช่อยากลองอยากลองดูซึ่งก็ไม่ทำให้คนอื่นไงทำให้เรากินไง
ลองดูใช่ไหม อ๋อ อ๋อโอ
เออ
เคครับ
เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าผมสับไก่จะได้เรื่องไหมจะออกมาเป็นไก่สับหรือว่าเป็นไก่ชิ้นหรือยังไงไปดูกัน เดี๋ยวผมจะลอง ไอ้นี่นะครับ สับไก่
นี่
เดี๋ยวลองเลยเดี๋ยวลองเลยดูมาแล้วเมื่อกี้ดูพี่หน่อยมาโอ้โหผมไม่น่าจะเกินมืออ่ะผมดูแล้วอ่ะ
เป็นไปได้แน่ไม่น่าจะพลาด
เออต้องเข้าแน่ๆอ่ะ
เข้าไก่เหรอ่ะ
เข้าเนื้อผมด้วย มันต้องใส่ข้างไหนเลยพี่
นี่ข้างนั้นไม่ต้องใส่แล้วใส่ข้างนี้คนเดียว
เนี่ยอันนี้ก็ได้
นี่
มันร้อนเปล่า
มีด
ลองจับดูก่อนมันร้อนเปล่า
ไม่ร้อนสบาย
อ๋อ ไม่ต้องใส่ถุงมือนะ
ใส่ถุงมือยังยากเลยอ่ะ
อ่ะสับครึ่งก่อน
อันตรายนะครับต้องอยู่กับผู้ที่ชำนาญการใช้ใกล้ชิดนี่ฝึกมาประมาณ40กว่าปีนะสองคนนี้ใช่ครับ
สุดไม่ใช่ เพิ่งขายมา20 ปี
โอเคอยู่
เกินอายุแล้ว
แล้วก็ยังเดี๋ยวนะ
ก็
ขาออก
นี่ตรงนี้ ใช่ป่าวะใช่แหละ
ขาออกก่อนเอาขาออกก่อนครับ
นี่เหรอ
อย่างนี้ก็ได้
อ๋อเขาถนัดซ้าย
ใช่ผมถนัดซ้าย
อ๋อ นั่นแหละหัน
เนื้อนี้
โอ้
ผมดูมาแล้วผมดูมาเจอ20กว่าตัวแล้ว โอ้ นี่แล้วก็มาตรงนี้
อ่า
นี่
โอเคใส่กล่องใส่กล่อง
ได้ดิใส่ดิ นี่อ่ะผมจำพี่หน่อยทุกเม็ดอ่ะ ทำไมเขาไม่เละเหมือนผมวะ นี่ นี่
ใส่ได้
อ้าวนี่แหละอันนี้นี่มันต้องงี้เห็นไหม
เออ เดี๋ยวมีฝีมืออยู่ ไง
อันนี้ไม่ต้องหั่นก็ได้เนี่ยเนี้ยชอบกินใหญ่ๆ
เริ่มแล้วเริ่มสวยแล้วถ้าอยู่โดยรวมมันจะสวยอยู่
เออ นี่ข้างหนึ่งครับ อุ้ยตัดคอเลยเหรอ
นี่ตัดคอตรงนี้
อ่ะ
อ๋อ แล้วก็มาตัดตรงน่องนะครับ
เอาขาก่อนก็ได้เอางัดขาออกมา
นี่อะขา
ขามันเนี่ยตีนมันแหละตัดออกโอเค
นี่ แล้วก็ตัดออก
สุดยอด
นี่แล้วก็นี่ โอ้ยทำไมมัน
เป็นไง
ได้อะผมว่าได้เลย ได้กินซะบ้างเลยว่าได้กินไปวะเนี่ย
หรือว่าเป็นพ่อค้าใหม่ไปแล้วกัน
ใช่ใช่มันกระจายเต็มอย่างนี้ไหมครับตอนนี้ นี่ ผมว่าผมรอกินดีกว่า ไม่น่า work โอ้อันตรายอันตรายนะครับต้องผู้เชี่ยวชาญ นี่ครับ
มาชม
ทุกคน
ฝีมือการสับ
ฝีมือการสับของผมนะฮะตัวแรกในชีวิต เดี๋ยวมาลองกินกัน โอเคครับ ถึงเวลากินกันแล้วไก่ที่ไปสับมาเมื่อกี้นี้ ช่ำๆเลย ช่ำๆเลย
รูปร่างหน้าตาสวยงาม
โอ้ สวยจริงโอ้โหอาจจะดูแบบเละๆปนๆไปหน่อยแต่เนี่ยสุดเลยสุดยอดแล้ว
ครับไม่สับเองก็ต้องอร่อยแล้วอย่างนี้
แล้วแน่นอน
บวกความอีกบวกความอร่อยไปอีก
ดีใช่ไอ้ที่แดงๆนี่ไม่ใช่เลือดไก่นะ
คืออะไรครับ
เลือดจากนิ้วผม
ไม่โดนนี่ไม่โดน
แน่นอนไม่โดนไม่โดนไม่โดนครับไอ้เกเนสนุกกับพี่หน่อยเขาคอยดูอยู่ข้างส่วนนี้น้ำจิ้มที่บอกเนาะน้ำจิ้มที่ร้านเขาก็มี2แบบนะครับมีเป็นน้ำจิ้มอันนี้น้ำจิ้มอะไรวะอาจารย์
ไม่โดน จิ้มไก่ทั่วไปครับจิ้มไก่ที่เขาขายทั่วไป
อ๋ อ ส่วนอันนี้เป็นน้ำจิ้มมะขามที่ได้คุยกับพี่หน่อยเมื่อกี้นี้
ใช่น้ำจิ้มมะขาม สูตรของทางร้านใช่
สูตรของทางร้านโอเคครับนี่เดี๋ยวลองผมก็ลองกินนี้นะเพราะอันนี้มันทั่วไปนะครับแล้วก็หากินได้ลองกินนี้ดีกว่า นี่ราดลงไปเลยอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย ผมชอบน่องผมชอบน่องที่สุดแล้วในตัวไก่อ่ะ ผมหาก่อนนี่ ร้อน ดู คุณดู เอาเลย กินแล้ว นี่ ร่วนมากๆอร่อยคุณหมักนานปะ
หมักก็หนึ่งคืนครับประมาณหนึ่งคืนข้ามคืนแล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็สามารถย่างได้เลย
มันเข้าเนื้อขนาดนี้เลยเนี่ย มันน้ำผึ้งจริงนะเนี่ย เนื้อไก่หวานมาก อร่อย ช่ำๆเลย สวรรค์
อร่อยไหมกินน่าอร่อยจริง
เคี้ยวเมฆอ่ะ
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
นุ่มอ่ะจาน
ว่าแล้วก็อย่าลืมมากินนะ
คุณดูชิ้นนี้ดิดูเนื้อดิ มันจะขนาดไหนอ่ะ ลองมากินกันได้นะครับ โอเคครับประมาณนี้กินแค่ดูคร่าวๆเนาะเดี๋ยวผมไปกินต่อเดี๋ยวกินไปคุยไปแล้วถ่ายมันดูไม่สุภาพนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมขอย่าไปกินก่อนมือเลอะไปหมดอร่อยมาก โอเคครับ
เฮ้ย
อร่อยจริงเอ้ยขอข้าวเหนียวเลย
อันนี้กินจริงเลยใช่ไหม
จริงนะ ตอนนี้อิ่มมากครับนี่คือเศษซาก ที่กินไปขอโทษนะครับที่ ไม่สุภาพเนาะแต่ถ่ายให้ดูนะครับว่า มันอร่อยจริงๆไม่ได้กินแบบแกล้งๆนะครับกินจริงเลยไม่ได้กินเล่นๆของคุณมันดีจริงๆจาน
แน่นอนนี่
นะครับประมาณนี้เดี๋ยวไปถ่ายอะไรต่อเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวผมขอล้างไม้ล้างมือก่อนโอเคครับ อันนี้คือลงถ่านเซตใหม่
ติดไฟก่อนเราติดไฟก่อนแล้วเพื่อจะขึ้นย่างไก่ตัวใหม่ย่างไก่ราวใหม่
อ๋อเดี๋ยวขึ้นไก่อีกราวหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้แจ๋วเลยเดี๋ยวเรามาดูกัน ขึ้นไก่อีกราวหนึ่งเป็นอย่างไรอันนี้คืออะไรครับเนี่ยอาจารย์ ทำอะไรครับเนี่ยซุงออกคงเหรอ
นี่เราจะขึ้นเหล็ก ขึ้นเหล็กเอ้ยไม่ใช่ขึ้นไก่
อ๋อ
ขึ้นไก่ย่างไก่ราวใหม่
อ๋อย่างไก่ราวใหม่ก็ต้องเอาราวมาทำความสะอาดก่อน
เราต้อง ใช่ ต้อง ทำความสะอาดใช่แล้วเราก็
อ๋อควงได้ปะควงได้ปะนี่ไปฝึกมาปะเนี่ย
ฮะ
ฝึกมาปะเนี่ย
ตั้งแต่เด็กดีกว่าเรื่องผมอะ
เฮ้ย เฮ้ย
นักขว้างหอก
โอ้ คุณทำหลายอย่างเลย
ทำหลายอย่าง
โอ้ โอเคครับเดี๋ยวมาดูวิธีการใส่ไก่เอาไก่ใส่ราว อันนี้คืออะไรเนี่ยอาจารย์สลับราวเหรอ
ย่างใหม่ต้องเอาขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวความร้อนมันจะทำให้ไก่แห้งเกินไป
อ๋อโอเค
ถ้าไม่เอาขึ้นอ่ะมันจะกลายเป็นลูกเจี๊ยบแทน
อ๋อเป็นลูกเจี๊ยบเลยเหรอหดไปเลยเล็กนิดเดียว
ใช่ หด ใช่
อ๋อ
ก็จะไม่น่ากิน
โอเค
นี่
นุ่มพี่สาวนุกอีกท่านหนึ่งนะครับ พี่นกนะครับ
เอ้ยกินได้นะมีคอหมูย่างด้วยขายคอหมูย่างอยู่
เอ้ย อ๋อพี่สาวขายคอหมูย่างจัดไปเลยครับเดี๋ยวไปลองกินคอหมูย่าง ของพี่สาวนุกด้วยอีกท่านหนึ่งอันนี้คือไก่ที่กำลังจะเตรียมเอาขึ้นราวถูกต้องไหมอาจารย์
ถูกครับผมก็เราหมักเสร็จแล้วไงก็นี่ไงครับด้วยวิธี สูญญากาศใช่ไหมคือว่าเราไล่อากาศน้ำหมักใส่ไปแล้ว เราก็ไล่อากาศออกจากถุงด้วยการเราเอาไปจุ่มในน้ำ อากาศมันก็จะดันมาก็จะเหลือแค่เครื่องหมักกับไก่ที่อยู่ในถุง
อ๋อ
คล้ายๆว่าคล้ายๆกลไกการบีบรัด
อ๋อ
เพื่อให้เครื่องหมักมันซึมลงไปในตัวไก่
อ๋อ
ใช่ครับ
โดยที่ว่าข้างในถุงก็คือไม่มีอากาศเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแน่นอน
ใช่ครับใช้เครื่องนะใช้แบบว่า
แต่ไม่ได้ใช้เครื่อง อ๋อทำแบบง่ายๆตรงไปตรงมาถ้าเรารู้แบบเขาเรียกขั้นตอนในการทำหรืออะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่
ถ้ามีความรู้เราก็สามารถ adapt ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้นะครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือต้องเอาลวดมาทำอะไร
อ๋อ รัดรัดจะให้มันแน่นเวลาเราเสียบไปถ้าเราไม่รัดให้มันแน่นจะไม่ได้ทรงด้วยแล้วไก่มันก็จะหลุด
อ๋อ
ใช่ต้องให้ทรงแบบว่ารัดขาไว้ให้มันแน่น
อ๋อ
ใช่นี่ครับลองดูตรงนี้
รัดขาไว้ ต้องรัดต้องเอาลวดรัดให้มันเป็นจีบไว้ถ้าอย่างเช่นงูกัดที่เท้าไก่
ใช่ งูกัดที่เท้า
ใช่ต้องทำไง
ก็ รัดต้นขาไว้ครับ
อ๋อให้แน่นการพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ
กันใช่ ถูกต้องครับ
อ๋อถ้างูกัดที่มืออ่ะ
งูกัดที่มือก็เอารัดต้นแขนไว้
ให้แน่น
ให้แน่นการพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ มีอะไรไหม
โอเคครับตอนนี้จานุเขาก็มัดตูดไก่ให้เป็นจีบเรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังจะเอาเข้าราวใช่ป่ะอาจารย์
ใช่ครับเสียบไม้
อ๋อแน่นอน
เสียบข้างหน้า ข้างหลัง
ฟรึบ ราวหนึ่งใส่ได้กี่ตัวเนี่ยอาจารย์
ราวหนึ่งประมาณ10 ตัวครับ
10 ตัวต่อหนึ่งราวที่ร้านมีกี่ราว
ที่ร้านมี6-7 ราวครับประมาณ
โอ้โห ก็70 ตัว60 ตัว
ใช่ครับ
สามารถย่างได้ไม่ธรรมดา
แต่ไม่ย่างนะซื้อมาเก็บไว้เฉย
อ๋อซื้อราวมาเก็บไว้พูดมันเหลือนะเนี่ย
ใช่ ใช้แค่2 อันไง
<laughs> เฮ้ยพอถามถึงเรื่องนี้ไอ้เครื่องที่หมุนอันเนี้ยจานทำเองด้วยใช่ปะ
ใช่มา
ไอ้ คุณพ่อ
พ่อคุณพ่อเป็นคนทำ
ออกแบบเองใช่ไหม
ใช่ครับ
คิดในการทำราวอันนี้เอง ต่อไปผมว่าในอนาคตไม่ช้าไม่เร็วนี้ผมว่าจานน่าจะต้องคิดเรื่องแฟรนไชส์ไว้แล้วแหละ
เกี่ยวกับกิจการใช่ไหม
เออใช่เพราะว่าเครื่องก็ทำเองได้สูตรไก่ก็ทำเองได้น้ำจิ้มก็ทำเองได้ผมว่า
ไก่ก็น่าจะทำได้
เออ
เพราะเนื้อเยื่อ
พอเนื้อเยื่อ
เชื่อไหมว่า ผมเคยโดนเพื่อนผมหลอกว่าไก่เนี่ยสามารถเพาะเนื้อเยื่อขึ้นจาก สามารถขึ้นจากตอไม้ได้ผมก็งง
ใครวะใครมันมาพูดอย่างนั้นวะ
เออ หลอกผมคนเดียวไม่พอผมไม่เอาไปหลอกคนอื่นต่อเลย
ไม่มันคือทฤษฎีของคบคิดไง
อ๋อเห็นมันมีความเป็นไปได้
ซึ่งไม่รู้ว่ามันเป็น ตอนอาจจะเป็นไปได้ก็ได้เพราะว่าแม่มันคนนิ่งคนได้แล้วอะ
ครับ
นับภาษาอะไรกับไก่
ใช่ไหม
เออ
เออมันเป็นไปได้
แนวคิดนั้นผมก็เป็นคนเอาไปคุยกับอาจารย์นุกเนี่ยแหละครับที่นุกเขาพูดเมื่อกี้นี้ โอเคครับตอนนี้เนาะนอกเรื่องมาเยอะแล้วขึ้นไก่เสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่นี้ขึ้นแค่7 ตัวนี่จานทำไมไม่ถึง10อ่ะเพราะอะไร
ใช่ครับ หมดแล้วครับวันนี้
อ๋อหมดแล้ว
ขายหมดแล้ว
โอ้ไม่น่าเชื่อเดี๋ยวผมเอาเวลาให้ดู นี่ เพิ่งบ่ายโมงนะครับ20โอ้ไก่หมดแล้วอันนี้ลูกค้าเยอะหรือว่ายัง
ทำน้อยไก่มาน้อย ลงเชื่อนะมีไก่ให้จะบ้าเนี่ย ขายหมดขายหมดครับ
โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอนเขาขายกันจน หมดเลยนะครับบ่ายโมงก็หมดแล้วโอ้ นี่เริ่มหมุนแล้วครับ นี่ครับเครื่องที่ คุณพ่อนุ๊กเขาก็ ทำขึ้นมาเองนะครับ มีที่ดูดควันนะครับเครื่องสามารถ ดูดควันอะไรได้เรียบร้อยเลยไม่ได้เป็นกิจการที่ใหญ่มากนะครับแต่สามารถเลี้ยงดูคนได้ทั้งบ้านเลยนะครับตลอดระยะเวลากี่ปีนะ20 ปี
20มากกว่านั้นนะผมรู้สึกว่ามันน่าจะมากตั้งแต่ผมยังเด็กๆอ่ะตั้งแต่เรียนพวกมัธยมดีกว่าตอนนี้ก็ เรียนจบแล้ว
อืม
ก็เกิน20 ปีมากกว่าครับเกิน20น่าจะประมาณ30ได้แต่ก็สามารถเลี้ยงชีพได้นะ
อืม อืม
ได้ทั้งครอบครัว
นั่นแหละผมว่าอาจารย์น่าจะมองเรื่องแฟรนไชส์เอาอย่างนี้เลยเผื่อไว้เลยเนาะถ้าต่อไปในอนาคตมีจริงแล้วคนได้ดูคลิปนี้สนใจจริงๆ
ของอะ
เดี๋ยวนุกเขาไปคิด
รูปแบบ
รูปแบบของ ระบบมาแล้วกันนุกทิ้งเบอร์ไว้ให้หน่อยแล้วกัน
ได้ครับผม
บอกเบอร์ไว้ก่อนเบอร์อะไรนะอาจารย์
094ครับ 486 0787
โอเคเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์อาจารย์นุกให้นะครับ
ครับผม
แล้วก็ลองติดต่อไปถ้าสนใจโอเคครับก็ประมาณนี้จบนะครับจบคลิปที่มาถ่ายร้านไก่ร้านจานนุกอย่างที่บอกเนาะถ้าสนใจนะครับก็โทรมาหานุกเขาเดี๋ยวเขาคิดขั้นตอนในการทำเชิงธุรกิจอีกทีหนึ่งส่วนใครที่ไม่อยากเปิดเป็นธุรกิจแต่อยากกินนะครับก็สั่ง
โอเค เขา
LINE MAN หรือสั่ง
โรบินฮูด Shopee Panda Grab มีทุกอันครับ
โอ้
มีทุกอัน
มีทุกแพลตฟอร์มการขนส่งออนไลน์ของไรเดอร์นะครับก็สั่งได้โดยที่ว่าชื่อร้านก็
ใช่ ไก่หมุนหมักน้ำผึ้ง
ไก่หมุนหมักน้ำผึ้ง
ในแอปจะเป็นไก่หมุนหมักน้ำผึ้ง
จัดกันได้เดี๋ยวเปิดวันไหนปิดวันไหนบ้าง
เปิด ทุกวันครับ
เปิดทุกวันเลยตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ใช่ วันธรรมดาจะตั้ง ใช้ไก่สุกแล้วก็จะประมาณ10 โมง11 โมงเป็นต้นไปครับ
อ๋อแล้วร้านอยู่ที่ไหนเนี่ยที่ตั้ง
ร้านอยู่ที่บางศรีเมืองครับตลาดชาวสยามบางศรีเมืองใกล้ๆท่าน้ำนนท์ครับผม
อ๋อใกล้ๆท่าน้ำก็เป็นท่าน้ำฝั่งตรงข้ามกับหอนาฬิกา
ใช่ ถ้า ใช่ฝั่งตรงข้ามกับหอนาฬิกาใช่ครับ
ครับ หรือ search ว่าตลาดชาวสยามก็ได้เดี๋ยวผมลอง search ให้ดูแล้วก็ขึ้นรูปให้ดูนะก็จะเจอเลยร้านเขาอยู่ตรงข้ามกับศาลพระภูมิ
ก็จะเจอเลย
เสียค่าใช้จ่ายนะครับเก็บหนี้เมื่อกี้นี้ผม สั่งไปตัวหนึ่งเดี๋ยวสั่งกินอีกตัวหนึ่งตัวละ180ครึ่งตัว90
ตัว90วันนี้จัดโปรโมชั่น
เฮ้ยมีโปรโมชั่นด้วย
จัดโปรโมชั่นให้พิเศษให้ช่อง Bison Channel ซื้อไปกี่ตัวนะ
สองตัว
ปกติตัวละ80ซื้อ2ตัวก็360 วันนี้พิเศษ
โอ้ย โอ้โหผมได้โปรพิเศษตัวละ180นะผมซื้อ2ตัว
360
360 ดีใจเลยรู้สึกดีใจ โอเคครับไม่ถือว่าแพงเนาะมาลองกินกันได้เขาทำแบบพิถีพิถันจัดเต็มเดี๋ยวไปกินกันนะครับ เสียดายมาไม่เจอคุณพ่อคุณแม่นุกเนาะที่เขาเป็นผู้เริ่มต้นในการทำร้านนี้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้กลับมาอีกเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูพวกท่านอัธยาศัยดีมากน่ารักมากนะครับโอเคครับผมไปกินก่อนแล้วเจอกัน นี่ครับอีกหนึ่งร้านของพี่สาวนุกนะครับร้านคอหมูย่างอยู่ถัดกันมานู่นร้านไก่นุก นะครับนี่ร้านคอหมูย่างพี่สาวนุกช่ำๆเหมือนกัน ต้องมาโดนผมก็สั่งไปแล้ว1ชิ้น บึ้มบึ้ม